หยุดพอดีเลย เมื่อสักครู่ช่วงทำพิธีนี้ได้เหมือนเป็นน้ำมนต์นะครับ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเจิมหน้านะครับ ขอเชิญข้างหน้าครับ
ไม่เก็บไปเลย ไม่เก็บ โทษที
เดี๋ยวสักครู่อาจารย์ถานะครับ จะเจิมหน้าผากนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เข้าแถวเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าแถว ครับ เข้าทางไหนครับ เข้าทางนี้เนาะ เข้าทางนี้นะครับเดี๋ยวรบกวนขอศิลปินนะครับ นักเรียนศิลปินผู้ปกครองนะครับ เชิญเข้าแถวทางนี้นะครับ เริ่มจากที่พี่มัมลาคอนิกยกมือหน่อยครับพี่มัมจะได้เห็นว่าทางนี้ <laughs> ทางนี้นะครับเรียนเชิญครับกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ครับมาทางนี้ออกทางนู้นนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวอาจารย์ต๋องนะครับ จะเป่าแซกโซโฟนถวายนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ใครดึงได้ ใครดึงไหว ดึงไปไหนอ่ะ เอาเก็บไว้
ครับผมเทวัฒน์ทรัพย์แสงยากรนะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะเล่นถวายแด่พระองค์พระพิฆเนศนะครับ จะเล่นเพลงสั้นๆให้กับ
ไม่เห็นไม้ด้วยตรงนี้ ตรงนี้เห็นแค่พี่มัม มุมนี้ไม่ได้เลย ดูในกล้อง
เป็นไก่ ต้องเอียง
เออแล้วมีคนให้น้องได้อยู่แล้ว
ขอถวายแด่องค์พระพิฆเนศครับ ผมจะมีปี่น้ำเต้าสั้นๆ เพื่อให้สนุกนะครับ ทุกคนจะได้สนุกไปพร้อมกับท่านที่จะฟังนะครับปรบมือเข้าจังหวะไปนิดหนึ่งนะครับ1 2 3 4ครับ
ไม่เห็น แกบอกให้ปรบมือก่อน เก่งมากเลยอะไอเตี้ย ไอเตี้ยมันเก่งจริง
ขอให้พระพิฆเนศนะครับจง